จำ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 อ่ะ เอาไส้กรอก อืมแซ่บหลายเว้ยไส้กรอกโอ้ โอ้อะไรอ่ะโอ้กินไส้กรอกเหมือนพี่ไหม ไหน อืมเอาตัง จำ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 เอา ไส้กรอก กินไส้กรอกอ่ะ แม่นกินไส้กรอกอยู่บ่ฮะจำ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 อ่ะไส้กรอก อืม อร่อยจัง โอ้เอาไหมลูก โอ้เอาไส้กรอกไหม อืม เห็นหมอแหวนกินไส้กรอกนี่ อืมจำเอ่ะ มามัม เออ อร่อยจัง ฮะ นี่ไง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาตังจำแล้ว จำไส้กรอกแล้วนี่เออ โอ้ยเก่งเว้ย <laughs> ยิ้ม เอา ไปมากินกระแซงนะแหวนนะแหวนกินไส้กรอกอร่อยเอา อืมโอ้ยแซ่บหลายบัด โอ้มากินจ้ำไส้กรอกโอ้ พอแล้วลูก โอ้ยแหวนเก่งไว้นะแหวนนะ กินไส้กรอกเหรอโอ้กินไส้กรอกเหรอครับ กินไหม กินไหมครับ กินไหมครับครับ อ่าจำจำ อ่า หอมหอม หอมหอมเอามันมากิน <laughs> มันมันมากินอ่ะ หอมหอมไส้กรอกก็นี่เออ โอ้บักอ้วนนี่มาหูเรื่องเลย นะกินกล้วยครับ นั่งลงก่อนครับลูกครับนั่งก่อนครับโอ้นั่งลงก่อนครับ <laughs> ขอ ขอก่อน ขอก่อน ครับ อืม มันได้ยินของกินก็มาตัว ดิกกี้มาเอาเร็วแว่นนั่งลง แว่นไม่กินกล้วยเลย แว่นไม่กินกล้วย <laughs> กินไหมครับครับ โอเค อืม ตังมาเอาลูกตัง นั่งก่อน กิน ดิกกี้มาลูกดิกกี้มา อ่ะให้อีกคำหนึ่ง เด็กๆกินกล้วยนะครับทุกคน แว่นไม่เอาเนี่ย ไม่กินเหมือนเพื่อนนะดิกกี้นั่งลงลูกดิกกี้นั่งลงก่อนค่ะ เดี๋ยวพึ่งคาบหลาย ดิกกี้นั่งลงก่อนดิกกี้นั่งลง โอเค เก่งมาก อืม กินไหมครับ ขอครับ ขอกันครับผม ขอมากันครับ ครับ โอ้ย พี่แวนเขาจะไม่ชอบกินกล้วยนะครับทุกคน เมียนมามากินกล้วยเลยเมียนนะขี้เดียด <laughs> แวนนะ ลองชิมดู ชิมชิมติดปลายลิ้นนิดนึง เร็ว โอ้ย มีคนเมินกล้วย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เอาเอาดูดูดูกินไหมครับ ครับ อร่อยเอ้ย อร่อยเอ้ยอร่อยเอ้ย อ่ะ อ่า เก่งเก่งเก่งอ้าว หมุนรอบทิศทาง หมุนรอบทิศทางนะครับทุกคน เอาพี่แตน ระวังติดคอนะลูก กล้วยหน่อยหนึ่งกินเบิด สามตัว กินไหมครับ ครับ อ่ะไม่ดิก อืมแซ่บหลายแซ่บหลาย โอ้ย จะมันมักคักนะมีผู้หนึ่งแบบบ่กิน อ้าวอีหยังบาดนี้ไปว่าให้เอื้อยเฮ็ดหยังลูก
โอ้ยหมาย่างกล้วยของจริง
อืม มายังกล้วยคนกิน ให้โอ้ไม่ได้แย่งจะก็น้อยหรอกแม่ละเอาเอากินกันเยอะดีกันสิมาตีกันเฮ็ดหยังลูก โอ้ก็แค่อยากนวดหัวเฉยๆเหรอโอ้จะมาว่าโอ้ตีพี่แว่นได้ยังไงละห่วย อืมไปแม่น่ะเจ็บแห้งแล้วป้าป้า แม่เจ็บแห้งแล้วห่วยมาเออมึงสิหยุดบ่มึงหยุดบ่ มึงหยุดบ่ มึงมาหยุดกูสิใส่มึงบ่ใส่มันแล้ว <laughs> เอาละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาละเอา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 เบิ่งอืมกูยานอยู่กูยานอยู่อืม มันบอกว่าฟังนะแว่นติใส่มันนะได้ป่ะปะ โอ้ยจะสิมันแสบมีหยังหัวเอื้อยเนาะโอ้ยเนาะหัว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  โอ้ยเอาละบัดนี้บ่ได้ไปใส่มาใส่หรอกพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย หัวมันหยำหัวเอื้อยมันแล้ว โอ้ก็ว่ามันอร่อยดีละโอ้ทำไมหัวเน่าๆล่ะพี่แว่นล่ะโอ้ทำไมผมไม่สระบ้างเลยล่ะเฮ้ยมันแบบนี้มันไม่ฟินเลยล่ะโอ้ เออ มึงอย่าให้ถึงโอกาสกูนะโอนะ โอ้มึงอย่าให้กูถึงโอกาสกูนะกูสิใส่มึงนะจะบอกให้ โอ้ยเนาะ เอากินกินเข้าไปซะหัวเขาน่ะกินเข้าไปโลดหุ่นยัดเข้าไปในข้อบ่นะ <laughs> พี่ตังจนไปแล้วทุกคน ตังมาอยู่ไกลมันนะมันเป็นอสูร <laughs> โอ้พอแล้วลูกพอแล้ว พี่ก็เจ็บเป็นด้วยนั่น แม่นนะว่าแม่นก็เจ็บอยู่แต่ว่าแม่นเริ่มสิอดบ่ไหวแล้วล่ะปะวะแม่นเริ่มสิทนบ่ไหวแล้วล่ะปะ เอาสิเอามันเดี๋ยวนี้สิเอามันเดี๋ยวนี้ มึงเฮ็ดกูก็บอกฮะฮะมึงเฮ็ดกูบอกฮะฮะฮะมึงเฮ็ดกูบอกฮะกูบอกแล้วว่าให้มึงหนีมึงหนีมึงจะไปบ่บัดนี้มึงจะไปบ่ โอ้ไปก็ได้ละโอทำไมพี่แว่นต้องหวือขนาดนี้ด้วยเหรอพี่แว่นเหรอโอ กูบอกแล้วกูบอกหลายเทื่อแล้วกูบ่เว้ามึงแฮงเฮ็ดกูบ่เว้าแฮงเฮ็ดมึงเป็นไดมึงเป็นไดมึงหนีทันบ่บัดนี้ฮะ เออเป็นได <laughs> สรุปแล้ว สรุปแล้วนักมวยแยกย้ายนะครับทุกคน <laughs> กินกล้วยกินไปกินมากินหัว กินหัว กินหัวบ่อันเศร้าจังเถื่อเขาสิกินขึ้นเสร็จแล้วบัดนี้ ไปแยกย้ายลูกโอ้ย มันทำแบบนี้กันแต่ว่ามันไม่เคยทะเลาะกันจริงนะครับทุกคน ถ้าคนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งก็ลงนะคะ แม่เอาตังค์กับแม่ไปให้ยายหน่อยลูกเอาแบงค์ไหนเอาแบงค์ไหนให้ยายดูดิ แม่เอาให้มันสองแบงค์ดิมันจะเอาแบงค์ไหนให้ยาย แม่น นี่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  เอาให้ยายลูกโอ้ยเอาเอาตังค์ไปให้ยายนะลูกนะ โอ้ คือเฮ็ดคือแต่ว่ามึงจะไปอันแบ่งกันซื้อขนมมาได้แล้วชัวมาให้ยายไหม ให้ยายลูกเออเดี๋ยวแม่นก็โอ้ย โอ้ยเก่งจังเลยลูกโอ้ยยายคือได้หลายแต่เบิ่งได้จักแบ่ง ฮัดคือได้อย่างหลายแต่ยายมือนี้ ทำไมไม่ให้โอ้บ้างล่ะยาย โอ้มาเอานี่ไปให้ยายอีกลูกมา โอ้มานี่มา โอ้มาโอ้หรือแว่นจะเอา ฮะ มาตังมาเงินเดือนให้ยายอีกแล้ว เอาโอ้ไปให้ยายหน่อยเร็วโอ้ให้ยายหน่อยครับ ให้ยายหน่อย โอ้ทำเป็นปะเนี่ยพี่แว่นเอาไปให้ยายแล้วนะรอบนึงนะเอาแว่นแว่นมาเอาให้ยายอีกลูก แว่น แว่นมาเอาให้ยายอีกเร็วลุกขึ้น เร็วยาย ยายเดี๋ยวแว่นเอาไปให้นะคะยายโอ้ย ทำแบบนี้ก็ได้เหรออ้วน โอ้